คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ที่สุขภาพเราต้องดีด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้แอนนี่จะมากระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อกระตุ้นระบบเผาผลาญในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะให้การเผาผลาญของคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้น และระบบเผาผลาญช้าลงนะคะ จะทำยังไงที่จะทำให้เราออกกำลังกายหรือเวทหรือทำกิจกรรมใดๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแบบต่อเนื่องวันละ 5-10 นาที 10-15 นาทีในทุกๆวัน ก็จะทำให้เรามีความต่อเนื่องนะคะ เรียกว่าเริ่มที่จะฝึกการมีวินัยและมีการ ใช้การออกกำลังกายเข้ามามีส่วนร่วมในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับทั้งสุขภาพเรานะคะ โอเค เสริมเพิ่มภูมิต้านทานของเราในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ เพื่อเป็นการ ฝึกการมีวินัยแล้วก็เพิ่มภูมิ ต้านทานให้เรา ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ เราก็จะห่างไกล การเจ็บป่วยนะคะ ก่อนออกกำลังกายทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมีการ warm up นะคะ warm up ทุกครั้งหลังจากที่เรา ก่อนที่เราจะออกกำลังกายและ cool down ทุกครั้งหลังจากที่เราจะออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นท่า warm กระตุ้นกล้ามเนื้อ เล็กน้อยก่อนที่จะออกกำลังกายนะคะ ก่อนที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อ เพราะว่าบอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ warm นะคะ ร่างกายเราจะไม่ไหว เราจะรู้สึกว่ามันปวดตึงนะคะ วันรุ่งขึ้นเราจะรู้สึกว่าเราปวดตึง เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง warm สักเล็กน้อยนะคะ สัก 4-5 ท่า นะคะ คนที่ย่อเข่าไม่ไหวก็หลีกเลี่ยงการย่อเข่าลงไปนะคะ ท่า warm ของเรา มีมาก มีเยอะนะคะ เกร็งหน้าท้องเบาๆนะคะ ทุกขณะของเรานะคะ หมั่นฝึกการเกร็งหรือเขม่วหน้าท้อง มันก็จะทำให้เราคุ้นชินกล้ามเนื้อของเราก็จะเริ่มจดจำนะคะ และเราก็จะทำจนคุ้นชินนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการ เวทนะคะ รักษามวลกล้ามเนื้อ แอนนี่ทำทุกๆวันในเรื่องของการเวทนะคะ คือการทำทุกวันอย่างต่อเนื่องเรียกว่าเป็นการ รักษามวลกล้ามเนื้อ แต่คนที่เพิ่งเริ่มทำหัดทำใช้เวท ใช้แรงต้านของตัวเองนะคะ ก็คือการเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการทำวันละนิดนะคะ ทำวันละนิดวันละน้อยให้เรามีความจดจำนะคะ ให้ฝึกให้ร่างกายของเรานะคะ คุ้นชิน แล้วก็ฝึกให้ร่างกายของเรานะคะ คุ้นในการที่จะออกกำลังกายหรือรักการออกกำลังกาย step นะคะ กระตุ้นกล้ามเนื้อที่กล้ามเนื้อต้นขานะคะ step บางคนก็อาจจะหมุนแขนนะคะ หมุนแขน ยืดแขนไปข้างหลังนะคะ เกร็งหน้าท้องเบาๆนะคะขณะที่เรา warm นะคะจะ warm สัก 3-4 ท่าก็ถือว่าเป็นการได้ warm up นะคะและท่าที่จะออกกำลังกายในวันนี้เป็นการรักษามวลกล้ามเนื้อที่กล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องเพราะเราไม่ต้องการให้ไขมันสะสมอยู่ใน หน้าท้องของเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเราถึงต้อง สร้างหรือรักษามวลกล้ามเนื้อในทุกๆวันนะคะเพราะว่าไขมันที่หน้าท้องเราจะเก็บสะสมได้ไวมากๆวันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบการใช้แรงต้านของตัวเองค่ะเรียกเป็นการ weight training นะคะสิ่งที่เราควรทำคือเกร็งหรือเขม่วหน้าท้องและพยายามโฟกัสนะคะทำช้าๆแบบต่อเนื่องไม่ต้องดึงจังหวะไม่ต้องทำเร็วมากจนเกินไปฝึกความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อของเราทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เราต้องทำแบบต่อเนื่องและโฟกัสนะคะโฟกัสให้ได้ ก็จะเป็นท่าเดิมๆ basic นะคะแต่ เรียกได้ว่าเผาผลาญได้ดีเหงื่อซึมนะคะ ดึงเข่าของเรานะคะหลังเราไม่งอ รู้สึกเหนื่อยให้เราเป่าปากและเกร็งเขม่วหน้าท้อง ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยให้เราเป่าปาก ผ่อนลมหายใจนะคะเป่าปากหายใจลึกๆเข้าไปที่ ท้องของเรานะคะหายใจและเป่าปากออกนะคะ เกร็งขมิบหน้าท้อง เกร็งเขม่วหน้าท้องนะคะ ก็จะช่วย เพิ่มแรง ให้เรายกขา ได้ดีมากๆ การเกร็งหน้าท้องนะคะการเกร็งหน้าท้องจะช่วยทำให้เราเพิ่มพลังในการเวทได้มากขึ้นนะคะยิ่งเกร็งมากยิ่งเกร็งหรือเขม่วหน้าท้องได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เรา ได้ฝึกความ แข็งแรงของลมหายใจนะคะ รู้จักจังหวะของลมหายใจและก็ได้ฝึก กล้ามเนื้อได้ดีมากๆเลยนะคะ เกร็งเขม่ว เป่าปากออก หลังเราไม่งอนะคะ เวทผสม cardio นะคะ ท่านี้ก็จะ ช่วยให้เราเวท สร้างมวลกล้ามเนื้อและถ้าเราทำต่อเนื่องนะคะสัก5 นาที เราก็จะได้เรื่องของการ ทำต่อเนื่องก็จะเป็นการเผาผลาญไขมันนะคะ ก็คือได้ทำ cardio นะคะ ท่านี้บอกได้เลยว่าจะเหมาะกับสาวๆ หรือคุณแม่บ้านหรือผู้ที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคย ใช้ แรงต้านของตัวเองนะคะ หรือคนที่ยังไม่เคยเวทนะคะ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราไม่ต้องไป ลงไปที่พื้นนะคะ ก็จะเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ เราจะใช้เก้าอี้นะคะ ที่มีความสูงประมาณหัวเข่าของเรานะคะ เก้าอี้เราสูงประมาณเข่าของเรานะคะ เพื่อเป็นการทรงตัวนะคะ เพื่อที่จะ ให้เราทรงตัวได้ดี การทรงตัวได้ดีก็คือเราก็จะได้ เพิ่มในเรื่องของแกนกลางลำตัวของเราแข็งแรงนะคะ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องขมิบ เกร็งขมิบเขม่วหน้าท้องนะคะ ท่านี้ก็จะอยู่ในท่าของ เรียกว่า mountain climbing นะคะ ท่าปีนภูเขานั่นเอง แต่เราจะไม่ลงไปทำที่พื้นนะคะ เพราะว่าท่านี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีอายุมาก สูงวัยนะคะ และ ใช้แรงต้านตัวเองได้ดีมากนะคะ ฝึกด้วยการใช้เก้าอี้ที่มีความสูงเท่าหัวเข่าของเรานะคะ ก็จะดีมากๆในคนที่เริ่มต้นมือใหม่ อยากใช้แรงต้านของตัวเองนะคะ อันนี้บอกได้เลยว่า เห็นไหมคะ ความสูงของเก้าอี้ประมาณเข่าของเรานะคะ ก็จะไม่ เราไม่จำเป็น เรายังไม่ ความแข็งแรงของเรานะคะ ยัง ทำไม่ได้ในเรื่องของการลงไปทำที่พื้น เราใช้การเวทด้วยการ เวทขึ้นสูงขึ้นจากพื้นด้วยการใช้เก้าอี้นั่นเองนะคะ และเป็นการโฟกัสแกนกลางลำตัวทุกอย่างได้ใช้งานหมดนะคะ ในขณะที่เราจับเก้าอี้แขนเราไม่งอ เราก็จะได้ใช้ กล้ามเนื้อที่แขนนะคะ เรียกว่าได้เป็นการใช้ทุกส่วนของร่างกาย เกร็งหน้าท้องนะคะ เพื่อกล้ามเนื้อ ที่หน้าท้อง เพิ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ เกร็งเขมว หลังเราไม่งอนะคะ โฟกัสด้วยกัน ลมหายใจของเรา หายใจ เป่าปากออกนะคะ เพื่อช่วยบรรเทา การเหนื่อยของเรา และการเกร็งหน้าท้อง และดึงเข่าขึ้น เกร็งหน้าท้องก็จะช่วยทำให้เราดึงเข่าขึ้นมาได้ มากขึ้น แล้วก็มีแรงที่จะ ดึงเข่าได้นะคะ การเกร็งหน้าท้อง เกร็งกลางลำตัว ต้นแขนแข็งแรงนะคะ ท่านี้บอกได้เลยว่าทำต่อเนื่อง 5-10 นาทีนะคะ ก็จะได้เผาผลาญดี เผาผลาญไขมันเพราะเราทำต่อเนื่อง ได้สร้างกล้ามเนื้อเพราะเราได้เวทนะคะ แล้วก็ได้สร้างมวลกล้ามเนื้อมัดเล็กที่หน้าท้องนะคะ ไขมันหน้าท้องของเราก็จะได้เผาผลาญไปในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมว่าหลังเราไม่งอนะคะ ผ่อนหายใจด้วยการหายใจลึกๆเข้าไปในหน้าท้องของเรา และหายใจลึกๆ เขม่วหน้าท้องและเป่าปากออกนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย อันนี้บอกได้เลยว่าใครทำได้ต่อเนื่อง เหมือนเราได้ปีนภูเขาในเวลา สั้นๆนะคะ Mountain Climbing นะคะ ฝึกการใช้แรงต้าน การใช้แกนกลางลำตัวนะคะ แข็งแรงแน่นอนกล้ามเนื้อเราได้ใช้งาน ทำต่อเนื่อง 5-10 นาทีนะคะ และ คือการทำต่อเนื่องเพื่อนๆก็อาจจะพัก ทำแต่ละเซตนะคะ เราอาจจะนับ 5 ครั้งต่อ 1 เซตหรือ 10 ครั้งต่อ 1 เซตก็ให้เราทำ 5-10 นาทีในทุกๆวันต่อเนื่องแบบนี้ก็จะได้ฝึกทั่วร่างนะคะ ระบบเผาผลาญดีเพราะเราได้กระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ สาวๆและคุณแม่บ้านก็อย่าลืมนำไป ลองเล่นกันนะคะ และเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ เป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ ใครออกกำลังกายแล้วรู้สึกแบบไหน รู้สึกสดชื่นแล้วรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอนนี่ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆในการ เวทหรือดูแลสุขภาพในวัย 40 บวกนะคะทำยังไงให้เราแข็งแรงก็คือการทำต่อเนื่องนะคะทำแบบ ต่อเนื่องจะทำได้ดีกว่าที่เราจะออกกำลังกายนานๆนะคะ และอย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะทุกคน เราทำช้าเราจะโฟกัส ได้ดีนะคะ เพราะเราจะได้ทุกส่วน แต่ถ้าเราต้องการอยากเผาผลาญไขมันนะคะ เราก็เร่งจังหวะให้เพิ่มมากขึ้น แต่บอกได้เลยว่าเผาผลาญดีมากๆ เพราะเราใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขานะคะ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนคือกระตุ้น ระบบเผาผลาญนั่นเองค่ะ ระบบเผาผลาญ จะดีได้ เราต้อง หมั่นหรือพยายามทำแบบต่อเนื่องนะคะ เผาผลาญดีแน่นอนทั้งวัน อย่าลืมไปออกกำลังกายกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ